บรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้อง อยู่เสียงขวาง งัว เบิ่ง เออ เห็บกัดหน้า
หมากดาว
ฮะ ใส่หมากดาว เออ ถั่วดาว โอ้ นี่ ถั่วดาวพี่น้อง หักเป็นสองหน่วยสามหน่วยเนาะ เออ เครือน้อยๆ หนึ่งเป็นเตย นี่เครือมะเข้า อู้ ดีมากอันน่ะ นี่มะเข้านะ ต้นเต้นอยู่นั่น
มันอันนั้นเหรอวะ
ฮะ ยังบ่ทันสุก ยังเขียวอยู่
อันนี้
มีแต่ไปก็ไปเด้ ส่วนบักออดก็ไปกับบักเสือลากหางอันนั้นก็เคล็ด
โอ้ พี่น้องเอ้ย ข้าวงามขนาดเลย เตรียมไปนาไปเกี่ยวข้าวได้มื้อนี้
ไปปีนี้บ่ได้แปลงข้าว
อ้าว แม่น้ำคือเลิกแท้ ใส่ข้ามทางใด ฮะ กลับไปข้ามขัวพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งตัวนี้น้ำมันคือว่าไหลทาดๆ อยู่ น้ำแห้ง ห้วยใหญ่อยู่ได้ น้ำก็เลิกๆ หน่อยนึง มันเลยเกี่ยวบ่ไปทางนั้น บ่ลงน้ำ สิข้ามขัวเอา
โอ้ มีแรง เอามาแค่ตับแม่ เออ บ่แม่น
ฮะ
ตับตัวแม่
ตับตัวแม่ มีบ่
โอ้ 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 ขัว
ข้ามขัวได้พี่น้อง บัดนี้ข้ามขัว
พี่น้องเอ้ย ข้ามขัว ขัวอู้
งามสุดเจ้าเอ้ย ห้วยนะ นี่ ห้วยงามขนาดเลย อันนี้ขัวไม้ไผ่ เสียวอยู่ เสียวพี่น้อง เสียว อ่ะ โอ้ งามสุดเจ้า งามอะไร อ่ะ เดี๋ยวนี้ข้ามก่อน โอ้ย กระเดื่องอยู่ ไม้อันนี้พอดีคัก คันแม่นจะเฮ็ดก้านฟอยน่ะตัดเลยเนาะแม่เนาะ คักเว้ย ทางไปนี่ก็คัก
แต่ว่าไปโดนบ่ได้
ลงพี้วะ โอ้ มีสามแยก
นี่ มักสีดา
โอ้ มักสีดาหล่น มีหน่วยเดียวนึง โอ้ เด้ๆ แม่ หมากนึงนะแม่ นี่ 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 งามๆ นึงก่อนนี่ นี่ เหยาเอาแม่ โอ้ นี่เด้ๆ อุ้ย มีหลายต้นอยู่ เออ มีหลายหมากอยู่ จับๆ เอา เอา จับๆ เอา สิเฮ็ดเอา
ฟ้าวกันเบิ่งกันนะ ของเอา
มีหลายหน่วยอยู่แม่พุ่น สองหน่วย กองกกอยู่นั่นแม่ กกนั่นพุ่นน่ะแม่
นี่นะ
โอ้ย มันหล่นบัดนี้เด้
หล่นแล้ววะ
เออ ยัง เออ มักสีดา พี่น้อง มักสีดา โอ้ย เอา โอ้ย นี่ยังสองหน่วยนี่ งามๆ นี่นะ ให้อีแม่กอง หากองมา โอ้ย หล่นแล้วหน่วยหนึ่ง ยังหน่วยหนึ่งแม่ เออ เออ โอ้ย โอ้ย อยู่ลงมา เออ
ได้ละ
เออ โอ้ พี่น้อง นี่
ปล่อยเลยเลย
เออ ปล่อยรถ นี่ หล่นหน่วยหนึ่งแล้ว โอ้ ไปล้างเอา งามขนาดนี้เนาะแม่เนาะ พี่น้องเอ้ย เห็นมักสีดานำทางก็แวะเอานำ ป้อ กกมักสีดาหลาย หลังจากที่เฮาข้ามน้ำมาเมื่อกี้นี้กะฮอดนาแล้ว โอ้ งาม พี่เจ้าเอ้ย งามอีหลี ข้าวเม็ดใหญ่ก้อนนี้เนาะแม่เนาะ ไปสัน มาขึ้นมา กินข้าวก็จะลงอีก ใส่
กองข้าวเราจะเอารถไถ
วางหมา
บ่ว่าอันหมาเอานะ
โอ้ งาม
แต่คนอื่นเอาข้าวให้กินมันยังบ่กิน
26 จะแล้วบ่ 29 29 เมื่อ เดี๋ยวทำทันแล้วดิ
มา พร้อมลุยเลยได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ
กินเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นะ ลุยบัดนี้ ตอนมื้อเช้านี่พัดหนาวๆ เนาะ สวยมาพัดไคเนาะ น้ำหั่นน่ะ มันเย็นแท้เย็นว่า ฮะ
เกี่ยวทางนี้ไป เกี่ยวทางนั้นมา
เออ หัวปักกะคันเห็นแล้วจ้ะ
บ่
ไป
ไป ลุยลุยลุย อันนี้มาสองให้นี่มาแม่ เออ บุดเดียว เกี่ยวบุดเดียวสิ
ยังได้อยู่ได้
มา ก็เดียวว่าสองให้นี่รับตาเดียว ใครแต่มันล้มหน่อยเนาะ
เขาแจ้งเขายังบ่แล้ว
เอาให้โต๊ะกันยัง
อ่ะ ลุยเด้อ วันนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย เจอกันตอนแล้ว